พี่น้องในเช้านี้อยากจะแบ่งปันในพระธรรมลูกาบทที่18ข้อ35ถึง43นะครับเมื่อเราร้องขอพระเยซูช่วยได้ พระธรรมลูกาบทที่18ข้อที่35ถึง43นะครับ เราอ่านพร้อมกันดีไหมครับ1 2 3เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้เมืองเยริโคมีคนตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมหนทาง เมื่อเขาได้ยินเสียงประชาชนเดินผ่านไปจึงถามว่าเรื่องอะไรกัน เขาจึงบอกว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จไป คนตาบอดนั้นจึงร้องว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าค่ะขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด คนที่เดินไปข้างหน้านั้นก็จึงห้ามเขาให้นิ่งแต่เขายิ่งร้องขึ้นว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงประทับยืนอยู่สั่งให้พาคนตาบอดมาหาพระองค์ เมื่อเขามาใกล้แล้วพระองค์ทรงถามเขาว่าเจ้าปรารถนาจะให้เราทำอะไรให้เจ้าเขาทูลว่าพระองค์เจ้าค่ะโปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้พระเยซูตรัสแก่เขาว่าจงเห็นเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ ในทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และตามพระองค์ไปพลางถวายสาธุการแด่พระเจ้าและเมื่อคนทั้งปวงได้เห็นเช่นนั้นก็สรรเสริญพระเจ้าให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในพระวจนะคำพระองค์นั้น เป็นฤทธิเดชและเป็นฤทธิอำนาจเมื่อพระองค์ตรัสอย่างไร และเมื่อพระองค์ทรงสัญญาอย่างไรท่ามกลางเราทั้งหลายชีวิตเราทั้งหลายจะรับตามพระสัญญาของพระเจ้าตามพันธสัญญา ที่พระองค์กล่าวให้แก่เราทั้งหลายพระองค์จะกล่าวให้ความจริงในเช้าวันนี้ที่จะแตะต้องยังหัวใจเราทั้งหลายและเป็นคำตอบสำหรับเราหลายๆท่านที่กำลังรอคำตอบรอสิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสในหัวใจให้พระธรรมตอนนี้ที่จะเป็นคำตอบและชูใจในการก้าวเดินและติดตามต่อพระเจ้าและมีความหวังใจในพระเจ้าเสมอในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนเราขอการทรงนำทุกสิ่งนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องเมื่อเราคิดถึงคำว่าเมื่อเราร้องขอเนี่ยพระเยซูช่วยได้จริงไหม นะเอเมนเอเมนเอเมนนะครับนั้นเรารู้ว่าพระเยซูผู้เป็นที่รักของเราพระเยซูผู้ทรงรักเราทั้งหลายพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือในชีวิตของเรา และเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์ด้วยท่าทีที่มีหัวใจถ่อมลงและมีหัวใจที่วางใจในพระเจ้า ไม่ว่าปัญหาของเราจะทุกข์มากขนาดไหน ภาระที่เราแบกหนักขนาดไหนและสิ่งที่เราเผชิญอยู่มันยากมากที่เราจะก้าวเดินไปกับพระเจ้าและเรารู้สึกว่ามันหมดหวังมันท้อใจแต่เวลานี้เรามีคำตอบมีความหวังถ้าพระเจ้าตรัสกับชายคนหนึ่งที่เป็นคนตาบอดได้และพระเจ้าให้เขาได้พบความหวังพบคำตอบในชีวิตเราทั้งหลายเราก็มีความหวังด้วยเช่นเดียวกันเอเมนพี่น้องเพราะนั้นเป็นคำตอบที่มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าบอกว่าเกินกำลังมนุษย์และพระเจ้าจะทำ และสุดกำลังมนุษย์พระองค์จะเริ่มที่จะให้งานของพระเจ้าได้เกิดขึ้นในหัวใจเราทั้งหลายโดยเฉพาะเราพึ่งพาในพระเจ้าหลายคนมีประสบการณ์เราเชื่อว่าถ้าจะให้พี่น้องมาแบ่งปันแทนผมหรือมาเป็นพยานมีหลายท่านที่มีประสบการณ์ว่าพระเจ้าได้ช่วยเขาอย่างไงบ้างเมื่อเขาร้องทูลต่อพระองค์ในชีวิตของเขาพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อ7พระเยซูสอนอย่างนี้ว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านนะครับนะหาขอหาเคาะนั้นเป็นขั้นตอนที่เราเองจะต้องเรียนรู้กับพระเจ้าในชีวิตของเราคำอธิษฐานของเราไม่ได้จบแค่ขอพี่น้องเราต้องหาค้นอยู่และเคาะจนถึงเวลาที่พระเจ้าจะเปิดออกให้แก่เราทั้งหลายในการรอคอยพระเจ้านะพระคัมภีร์ตอนนี้น่าสนใจว่าได้หนุนใจเราในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่พระเยซูกำลังดำเนินไปเนี่ยพระองค์จะต้องไปที่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่อไปอะไรเพื่อไปเข้าสู่เทศกาลปัสกาและไปนมัสการที่พระวิหารแต่ว่าพระองค์ต้องผ่านเมืองเยริโค เมืองเยริโคถ้าเราจำได้เมืองเยริโคเป็นเมืองที่สำคัญที่เป็นเมืองหนึ่งที่สมัยพันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับเขาในการเข้ายึดครองและก็เมืองนี้เป็นเมืองที่มีกำแพงสูงนะครับสองชั้นและก็ด้วยคำอธิษฐานด้วยการยืนอธิษฐานนะครับพระเจ้าล้มกำแพงเหล่านั้นแต่ว่าเวลานั้นพระเยซูพระองค์ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาอยู่เมืองเยริโค แต่พระองค์ต้องการผ่านเส้นทางนี้และเพื่อจะไปยังเยรูซาเล็มยังพระวิหารของพระเจ้า แต่น่าแปลกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันได้เกิดขึ้นและเป็นเมืองที่สำคัญที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นในเยริโคนั้นกลับมีชายคนหนึ่งชื่อบาทิเดอัส บาลทิเมอัสเป็นชายที่ตาบอด นะครับในเมืองที่เต็มไปด้วยเมืองที่เรียกว่าอะไรเมืองที่มีอุตสาหกรรมมี ท่าเรือมีการค้าเพราะอยู่ใกล้แม่น้ำจอร์แดนและก็เจริญรุ่งเรืองแต่กลับมีชายคนหนึ่งที่มีแต่ความทุกข์ทเวทนาอยู่ท่ามกลางเมืองที่เจริญแล้ว เพราะเขามองอะไรไม่เห็น แต่ว่า พระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่ พระองค์กำลังจะผ่านแต่พระองค์มีโอกาสได้พบชายคนนี้ เมื่อเขาร้องต่อพระเยซู และบอกขอพระเยซูช่วยเขา พี่น้องอย่างน้อยผมอยากจะแบ่งปันสามใจความหลักที่ทำให้เรารู้ว่า ทำไมพระเจ้าจึงช่วยเหลือชายตาบอด บาราธิบัตได้ ด้วยการแค่คำว่าเขาร้องขอให้พระองค์ช่วย ประการที่หนึ่ง ใจความหลักที่หนึ่ง ท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด นะครับเขาร้องขอด้วยความเชื่อเวลานั้นถ้าพระวจนะคำพระเจ้าบอกพระเยซูกำลังจะเดินไปพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยหลายครั้งเมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ยพระพรพระเจ้ากำลังผ่านชีวิตของเราแต่ถ้าเราไม่ได้ฉวยโอกาสเราไม่ได้รับโอกาสนะไม่โอกาสที่มาถึงแล้วคว้าเอาพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ชายคนนี้เนี่ยนะครับ เขารอคอยเวลา พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเขาตาบอดมากี่ปีเขาอยู่ในความมืดมากี่ปี ทรมาน พี่น้องเคยสมมุติไหม ลองหลับตาแล้วมันบอดสมมติว่าเรามองอะไรไม่เห็นจริง มันทรมาน จะเข้าห้องน้ำจะกินจะอยู่จะเดินทางอยากไปไหนก็ยากลำบาก แต่ชายคนนี้กลับเป็นชายที่อยู่ในท่ามกลาง เมืองนี้และเขาไม่มีโอกาส แต่เมื่อเขาได้ยินขณะที่คนกำลังคุยกันว่าพระเยซูกำลังจะเดินทางผ่านไปเมืองนี้เขาได้ยินคนกำลังสนทนากันเขาก็จึงร้องเรียกว่าพระเยซูพระเยซูช่วยลูกด้วย นะ เขาฉวยโอกาสพี่น้อง บางครั้งชีวิตคริสเตียนเราขนาดเราติดตามพระเจ้าเรารู้สึกอ่อนแอเรารู้สึกท้อใจ แต่เวลานั้นพระพรพระเจ้ากำลังมาถึง แต่ด้วยความท้อของเราเนี่ยเราไม่ร้องเรียกพระเยซู ปัญหาเราจมอยู่กับปัญหาชีวิตของเรา บางครั้งเราจมอยู่กับอดีต เราไม่ได้มองปัจจุบันและมองข้างหน้าของพระเจ้า ชายตาบอดนี้เขาอยู่ปัจจุบัน และเขากำลังมองไปข้างหน้า ถ้าวันนี้ท่านก็ท้อใจบอกว่าพระเยซูก็พระเยซูไม่สนแล้วไปเลยพระองค์ไปเลยถ้าตาบอดมาแล้วก็จะบอดอยู่อย่างนี้แหละ จะนั่งขอทานอยู่อย่างนี้แหละแต่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาบอกพระเยซูเจ้าข้าพระเยซูเจ้าข้าช่วยลูกด้วย เขาใช้คำหนึ่ง คำว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด ทำไมคนตาบอดเนี่ย เรียกถูกชื่อมากกว่าสาวกที่กำลังตามพระเยซูสาวกว่าเงียบเงียบไปอย่าร้องอย่าร้อง รบกวนพระอาจารย์เราเดี๋ยวจัดการซะเลย นะถ้าเขาปิดปากคนตาบอดได้ก็คงกระโดดปิดปากไม่ให้พูด พยายามห้ามแต่ชายตาบอดว่า พระเยซูบุตรดาวิดพระเยซูบุตรดาวิด พี่น้องความหมายคำว่าบุตรดาวิดหมายถึง อีกชื่อหนึ่งของพระเจ้าคือพระเมสสิยา พระเมสสิยาที่คนอิสราเอลรอคอยพระเมสสิยาที่ ผู้เชื่อสาวกพระองค์รอคอยและก็ ชาวยิวทั้งหมดรอคอยพระเมสสิยา แต่ชายตาบอดนี้เขามองไม่เห็น แต่เขาสัมผัสว่านี่คือพระเจ้าที่คนอิสราเอลกำลังรอคอย บุตรดาวิดคือพระเมสสิยาพระเยซูที่จะเสด็จเข้ามาในโลกนี้ พี่น้อง สิ่งสำคัญในใจเราสำคัญพี่น้อง บางครั้ง เราอาจจะหูดี บางอาจจะตาดี แต่ใจเราไม่ค่อยเปิด ใจเราไม่ค่อยเปิด ก็บอกว่าความคิดของเราเนี่ยเวลาเราพระเจ้าบอกเราเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดมาที่ใจเนี่ย ยากมาก กว่าจะลงมาที่ใจ แต่พระเยซูต้องการอะไรครับ มาที่ใจ แต่ชายตาบอดนี้มองไม่เห็นพระเยซูเลยแค่ได้ยินแต่ใจเขาเปิดพอใจเขาเปิดเขาส่งใจไปให้ใครครับ พระเยซูใจต่อใจส่งกันฝ่ายวิญญาณพระเยซูสัมบัติในหัวใจของเขา พี่น้อง ใจเราเท่านั้นที่เราจะ เห็นพระพรพระเจ้าถูกเปิดออกที่มาจากพระเจ้า เขาเปิดใจต่อพระเยซูคริสต์ นะครับ เราจำเรื่องราวหญิงของคนหนึ่งเหมือนกันในมัทธิวบทที่9ข้อ20ถึง22นะครับ มีหญิงคนตกเลือดคนหนึ่งแล้วเรา ดูเถิดมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตกโลหิตได้12ปีมาแล้วแอบมาข้างหลังถูกต้องชายฉลองพระองค์เพราะนางคิดในใจว่าถ้าเราได้แตะต้องฉลองพระองค์เท่านั้นเราก็จะหายโรคฝ่ายพระเยซูทรงเหลียวหลังทอดพระเนตรก็เห็นว่าเห็นเข้าจึงตรัสว่า ลูกหญิงเอ๋ย จงชื่นใจเถิด ที่เจ้าหายโรคนั้นเป็นเพราะเจ้าเชื่อ นับตั้งแต่ เวลานั้นผู้หญิงนั้นก็หายเป็นปกติ ชีวิตของนาง12ปีที่ตกโลหิต คนบ้านนอกว่าเวลาตกโลหิตหนักๆเนี่ยใส่เสื้อผ้าก็ลำบากที่นอนก็เปื้อไปด้วยเลือด เพราะเลือดไหลตลอดเวลา ไปหาหมอใช้เงินจ่ายทุกบาททุกสตางค์จนพระคัมภีร์บอกว่านางไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต เพราะใช้จ่ายในการไปหาคุณหมอทั้งหมด แต่ด้วยความเชื่อของนาง พระคัมภีร์ใช้คำว่าอะไร แค่ได้แตะต้องฉลองเท่านั้นเราก็จะหายโรค นางร้องต่อพระเจ้า แค่แตะต้องฉลองพระองค์เท่านั้น เขาก็จะหายโรคนั่นคือการร้องขอต่อพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย2พงศ์กษัตริย์บทที่10พอบทที่20นะครับข้อ1ถึงข้อ6นะ อาจจะยาวหน่อยผมอยากจะให้เราได้ดูพระคำนี่ครั้งนั้นเฮซียาทรงประชวรใกล้จะสิ้นพระชนม์และอิสยาห์ผู้เผยชนะบุตรอามอสเข้ามาเฝ้าพระองค์และทูลพระองค์ว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าจงจัดการบ้านเมืองของเจ้าให้เรียบร้อย เจ้าจะต้องตายเจ้าจะไม่ฟื้นแล้วเฮซิกิยาก็ทรงหันพระพักตร์เข้าข้างฝาและอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงระลึกว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และด้วย สิ้นสุดใจและได้กระทำสิ่งที่ดีในสายพระเนตรของพระองค์และเฮเสคียากันแสงมากยิ่งและอยู่มาก่อนที่อิสยาห์จะออกไปถึงลานพระวจนะของพระเจ้าได้มาถึงท่านว่าจงกลับไปบอกเฮเสคียาเจ้านายแห่งประชากรของเราว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของดาวิดบุตรบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้ว เราได้เห็นน้ำตาของเจ้าดูเถิดเราจะรักษาเจ้าในวันที่3เจ้าจะเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าและเราจะเพิ่มชีวิตของเจ้าอีก15ปีเราจะช่วยกู้เจ้าและเมืองนี้มือของพระราชาแห่งอิสราเอลจะปกป้องเมืองนี้ไว้เพื่อเห็นแก่เราเองและเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ อิสยาห์ได้พูดถึง บุตรดาวิดหรือดาวิดแห่งบุญบุรุษของเขาและแก่ดาวิดผู้รับใช้ของพระเจ้า เฮซิคียาถึงกำหนดแห่งชีวิตแต่เขาร้องต่อพระเจ้ามีใครจะร้องต่อกับพระเจ้าได้ในเวลาในชีวิตของ เขาได้เฮซิคียาขอต่อพระเจ้าพี่น้อง แม้แต่ความตาย เรายังขอต่อพระเจ้าได้ แล้วเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตเราทั้งหลายพระเจ้าจะทำไม่ได้เลยพี่น้องเมื่อเราร้องทูลต่อพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเราร้องขอต่อพระองค์เหมือนจากบาราซิอัสซี่ร้องขอต่อพระเยซูพระเยซูเจ้าข้าพระเยซูเจ้าข้าช่วยลูกด้วยแล้วพระเจ้ามาช่วยเขาจริงๆเอเมน วันนี้เมื่อเราร้องขอต่อพระเจ้า พระเจ้าจะมาช่วยท่านในชีวิตของท่าน ด้วยความเชื่อ เมื่อท่านร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าจะตอบท่านประการที่สอง เจ้าปรารถนาให้เราทำอะไรให้เจ้าอยู่ในข้อที่41พระเยซูทรงฟังเสียงทุกเสียงของเรา พี่น้อง พระเจ้าไม่ได้เลือก ว่าท่านเป็นสีบานท่านเป็นผู้รับใช้ ท่านเป็นผู้นำ พระองค์ฟังทุกเสียงแม้คนต่ำต้อยแม้เราไม่ได้เป็นผู้นำแม้เราไม่ได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่เราเป็นผู้เชื่อพระองค์ทรงฟังเสียงของเรา พระองค์ฟังเสียงชายของคนตาบอด นะพระเยซูบอกว่าอะไรครับ พระเยซูถามเขา บอกว่า เจ้าปรารถนาให้เราทำสิ่งใด นะหลายครั้งในพระวจนะคำของพระเจ้าเราเห็นว่าความเมตตาของพระเจ้าในชีวิตเราทั้งหลาย พระเจ้ามักจะพูดกับเรา เจ้าปรารถนา ให้เราทำอะไร แท้จริงเสียงพระเจ้าอยู่ในหูเราเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าพูดกับเราเสมอว่าเจ้าต้องการให้เราทำสิ่งใดสำหรับเจ้า นะ บาลทิอัสก็ตอบว่าพระองค์เจ้าข้า ขอให้ข้าพระองค์ได้มองเห็นเถิด ขอให้ข้าพระองค์ได้มองเห็นเถิดพระคำตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด เขาไม่ต้องการที่จะมองเห็นโลกที่มันเต็มไปด้วยปัญหาทุกอย่างหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขาอยากจะมองเห็นว่าพระเยซูที่เขามองเห็นคือใคร ที่เป็นบุตรของพระเจ้าบุตรของดาวิดพี่น้องนี่คือหัวใจสำคัญที่บาลทิอัสต้องการเห็นคือเห็นพระเยซูคริสต์เจ้าพบพระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของเขาวันนี้ถ้าเราเป็นคริสเตียนเราเชื่อว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วเราไม่พบพระเยซูในชีวิตเราทั้งหลายเราก็ไม่เห็นอะไรเลย ในพระพรของพระเจ้าพี่น้อง เราต้องขอพระเจ้าเปิดตาใจของเรา ตาแห่งฝ่ายวิญญาณของเราได้เห็นพระเจ้าในพระธรรม สดุดีครับสดุดีบทที่34ข้อที่18พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำและทรงช่วยผู้ที่จิตใจ สำนึกผิด พระเจ้าพร้อมที่จะเข้ามาช่วยในชีวิตของเราทั้งหลายบางครั้งเมื่อเราคิดถึงนะครับในชีวิตของเรา นะ บางที เรามองข้าม บางที เราไม่ได้ให้เกียรติกับตัวเอง ในชีวิตเราทั้งหลายบางครั้งพอเราท้อใจพอเราหมดหวังเราก็รู้สึกว่า เราไม่อยากเข้าใกล้ พระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา เราก็จมอยู่กับปัญหา แต่พระองค์บอกว่าอะไรครับพระองค์ต้องการให้หัวใจเราทั้งหลายเข้ามาพระเยซูสนใจผู้ที่ทุกข์ยากลำบากพระองค์สนใจผู้ที่สิ้นหวังเพื่อเขาจะฟังถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อเรานมัสการพี่น้องได้เผยพระวจนะนะครับในมัทธิวบทที่11ข้อ28ที่บอกว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข นี่พระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องเราต้องเข้ามาหาพระเจ้า นะครับ ผมเมื่อผมเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะครับ ผมมาเชื่อพระเยซูในช่วง เทศกาลคริสต์มาส อาจจะด้วยเทศกาลพาไปแล้วก็เชื่อแต่ว่าไม่ได้กลับใจจริงๆก็ยังใช้ชีวิต เหมือนกับ การเป็นคริสเตียนเฉพาะมาโบสถ์แต่ชีวิตก็ยังอยู่ในความเชื่อเดิม แต่วันหนึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนั้นผมเรียนมศ.5 เทอม2เทอมสุดท้ายแล้วต้องไป เรียนต่อสมัยก่อนเขาเรียก entrance นะ entrance มศ.5 สมัยก่อนก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะตั้งใจอยากจะเรียนอยากจะเข้ามาเรียน คณะดีๆหรือมหาลัยที่ดีๆนะเรียกว่ามหาลัยขอนแก่นในสมัยนั้น ผมป่วยเป็นโรค ไขข้ออักเสบรูมาตอยด์ รูมาตอยมันมีรูมาตอย2ชนิดเขาบอกเป็น โรคเกาต์คนแก่กับโรคเกาต์เทียมแต่สมัยนั้นเราไม่รู้เรื่องโรคเกาต์เทียมนะ เขานี่จะบวมมากบวมแบบ ต้องเจาะนะครับสมัยก่อนเนี่ยเรามีเขาเรียกว่า กวดโถที่มันเป็นเวลาเราไปให้เลือดสมัยนี้มันเป็นถุงไปละ สมัยก่อนเป็นโถนะครับเป็นโถแก้วใส่เลือดเขาเอาโถนั้นแหละหลังจากใส่เลือดเสร็จใส่น้ำเกลือเสร็จเขาก็มาเจาะที่หัวเข่าผมแล้วก็ลองเพื่อจะให้ น้ำเหลืองที่หัวเข่ามันไหลลงมา หมอบอกว่าถ้าภายใน 3-4 วันเนี่ยถ้ามันไม่หายบวมเลย น้ำที่มันอักเสบเนี่ยเป็นน้ำเหลืองออกมาเนี่ยหมอต้องผ่า และผ่าก็ไม่ได้รับรองว่าเราจะเดินได้ปกติไหม โอ้พี่น้องเวลานั้นทุกข์ใจมาก หนึ่งต้องอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่ต้องไปเรียนหนังสือต่อสอง ก็ปัญหาเรื่องหัวเข่าเราไม่อยากจะ เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นก็เล่นกีฬานักวิ่งเล่นฟุตบอลนะ ก็อธิษฐานกับพระเจ้า นอนก็นอนไม่หลับพรุ่งนี้จะต้องหมอจะต้องให้เรียกผู้ปกครองมาเซ็นเอกสารเพื่อจะผ่าตัด ในคืนนั้นจำได้ว่าประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มไฟก็เริ่มปิด4 ทุ่มนี้ไฟเริ่มปิดแล้วในห้องรวม ผมก็อธิษฐานในใจว่าพระองค์เจ้าค่ะ พระเยซูเจ้าค่ะช่วยลูกด้วย นะพระเยซูมีจริงช่วยลูกด้วย พระเยซูที่คริสเตียนบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ในชีวิตเขาช่วยลูกด้วย พระเยซูเจ้าค่ะพระเยซูเจ้าค่ะพระเยซูเจ้าค่ะ มีคำอธิษฐานอย่างเดียว คำอธิษฐานสั้นๆอย่างนี้อย่างเดียวตลอดคืนนั้น จนถึงรุ่งเช้า หมอต้องเข้ามาตรวจ เมื่อหมอมาตรวจเนี่ยทุกเช้าจะต้อง มาเซ็นเอกสารมาดู เราแล้วก็จะตัดสินว่า จะผ่าหรือไม่ผ่า พี่น้องต้องขอบคุณพระเจ้าผมลืมจนแม้ว่าที่รามจะลืมนะ แล้ว พระเจ้ารักษา แผลที่มันยุบลงเนี่ยหมอก็บอกว่าหัวเข่าที่มันยุบลงเนี่ยหมอบอกไม่ต้องผ่าตัด แต่เวลาในสมัยนั้นยาไม่มีรักษายารูมาตอยด์ไม่มีรักษา เขาใช้รักษาด้วยใช้ ยาแอสไพรินแอสไพรินสมัยนั้นเนี่ยยังใช้ได้สมัยนี้ใช้ไม่ได้แล้วมันแรงมาก นะโรครูมาตอยด์โรคหัวเข่ามันปวดทรมานยิ่งกว่าเอาเข็มมาทิ่มที่ข้อเนี่ย ผมต้องกิน แอสไพรินเนี่ย3 เวลา เวลาละ3 เม็ด ปกติกิน เม็ด2 เม็ดนี่มันก็แรงมากและเลือดเราจะจางอันตรายมากแต่มันมีวิธีเดียว ต้องกิน3 เม็ด3 เม็ดเพื่อให้มันลดอาการปวด กินจนหูอื้อถ้าหูอื้อเมื่อไหร่หมอบอกว่านั่นแหละยาจะช่วยคุณได้ในสมัยนั้น เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อคำอธิษฐานเมื่อเราร้องขอต่อพระเจ้าพระเจ้าช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์และหายดี และผมมีเวลาทันเวลาในการสอบเรียนต่อ ขอขอบคุณพระเจ้า นะจึงเข้าใจว่าเมื่อถึงสิ้นสุดในหนทางเราทั้งหลาย เมื่อเราร้องทูล นะ เมื่อเราเรียกร้องต่อพระเจ้า แท้ที่จริงผมมาเข้าใจพระคัมภีร์หลังจากประสบการณ์ชีวิตทำให้มองเห็นชายตาบอด บาลาทิอัสเนี่ย เป็นแบบอย่าง เขาร้องทูล ร้องต่อพระเยซู พระเยซูเจ้าค่ะช่วยลูกด้วย พี่น้องทั้งวันนี้พระวจนะคำพระเจ้าถ้าบาลาทิอัสได้ร้องต่อพระเจ้าพระเจ้าเปิดตาใจให้เขาได้เห็นพระเจ้าก็สามารถให้เราได้เห็นความเชื่อและหายเป็นปกติได้เอเมนด้วยความเชื่อที่พระเจ้าจะตอบเราทั้งหลายประการที่3ประการสุดท้าย พระคัมภีร์บอกว่าจงเห็นเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ พี่น้อง บางครั้ง พระเจ้าใช้ความเชื่อของเรา เพื่อนำการรักษา และบางครั้งพระองค์ก็ไม่ต้องใช้ความเชื่อเราเมื่อพระองค์จะรักษาเราให้หาย แต่ในพระวจนะคำตอนนี้น่าสนใจ ที่พระเยซูบอกว่าจงเห็นเถิดเพราะความเชื่อของเจ้า ได้กระทำให้ตัวเจ้าหายเป็นปกติ นั่นหมายความว่าความเชื่อของเราจะต้องสัมผัสในฤทธิ์เดชของพระเจ้าด้วย นะฮะนอกจากเราพิเศษเท่านั้นที่เราก็ไม่มีความเชื่ออะไรเราก็ดำเนินชีวิตแต่พระเจ้าก็ยังรักษาพระเจ้ายังอวยพรบอกว่าอย่าอวยพรพระเจ้ายังอวยพรนะพิเศษมาก แต่คนที่มีความเชื่อบอกให้หายคนที่มีความเชื่อว่าขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าทำตามความเชื่อที่ข้าพเจ้ามีเถิดและพระเจ้าทำพี่น้อง เราเลือกเอาอย่างนี้ดีกว่าเลือกเอาที่พระเยซูเห็นความเชื่อของเรา แล้วพระเจ้าบอกว่าเพราะความเชื่อของเจ้าเจ้าจึงหาย ดังนั้นสิ่งที่บานาซิอัสได้ พูดกับพระเยซูและพระเยซูได้ตรัสกับเขาว่าเจ้า บานาซิอัสจงมองเห็นเถิดชายตาบอดในเมืองเยริโคเขาได้เห็นได้หายเป็นปกติในความเชื่อของเขาและเขาได้พบพระเยซูคริสต์เจ้าและเขาได้พบความจริงในพระคำของพระเจ้าที่นำชีวิตของเขาที่เกิดขึ้นพระคำพระเจ้าบอกว่าอะไรครับ เขาก็เต้นโลดสรรเสริญพระเจ้า ติดตามพระเยซูคริสต์ในเวลานั้น ทิ้งทุกอย่าง จากคนที่อยู่ข้างถนน จากคนที่ไม่มีค่า ออกจากข้างถนนและก็เดินในหนทางของพระเจ้า อาจจะมีคนเดิน จูงเข้ามาและวางตรงนั้นไว้ให้เขาขอแล้วก็อาจจะไปที่ใหม่ก็จูงเข้าไปเพื่อจะวางเขาไว้ตรงจุดนั้นที่เกิดขึ้น แต่เวลานี้เขาสามารถที่เดินติดตามพระเจ้าด้วยตัวเขาเองด้วยความเชื่อของเขาความเชื่อของเขาที่มีนั้นทำให้เขาได้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในมัทธิวบทที่17ข้อ20 พระเจ้าพูดอย่างนี้นะพระเยซูตรัสตอบเขาว่าเพราะเหตุพวกท่านมีความเชื่อน้อยด้วยเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่นมันก็จะเลื่อนสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านกระทำไม่ได้จะไม่มีเลยนั้นพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าทรงทำทุกอย่างด้วยความเชื่อของเราแม้ความเชื่อเราเล็กน้อยที่สุดในชีวิตของเราทั้งหลายแต่พระเจ้ายังทรงสามารถทำสิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเอเมน พระเจ้ายังทรงพระองค์ยังตอบคำอธิษฐานของเราทั้งหลายวันนี้เราจะเผชิญกับปัญหาทุกอย่างพระเยซูช่วยได้ในชีวิตของเราวันนี้เราจะเผชิญกับความเจ็บป่วยในชีวิตของเราพระเยซูช่วยได้วันนี้เราจะเผชิญกับงานธุรกิจของเราและมันไม่สามารถก้าวหน้าและก็หนี้สินก็มากมายที่เกิดขึ้นวันนี้พระเยซูช่วยท่านได้ แต่ความเชื่อของท่านเมื่อเราร้องทูลต่อพระเจ้าพระองค์ฟัง และฟัง อย่างอัศจรรย์ในชีวิตของเราทั้งหลาย ทุกๆคนนะครับให้เรายืนขึ้นด้วยกันเวลานี้ นะครับเมื่อเราร้องขอพระเยซูช่วยเราได้ พระองค์จะเข้ามาหาเรา พระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานพระองค์ฟัง เสียงของเรา